ค่ะ แล้วก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะเทน้ำหัวกะทิ หนึ่ง กิโลกรัมลงไปในกระทะนะคะ ที่ตั้งไฟเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะผัดข้าวเหนียว สอง กิโลนะคะ เสร็จแล้วใช้ใบเตยประมาณ สามถึงสี่ ใบค่ะ เรียงซ้อนๆกันแล้วก็มัดแบบนี้เลย นำลงไปต้มในน้ำกะทินะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับกะทิค่ะ
พอเราเคี่ยวน้ำกะทิจนแตกมัน แล้วก็น้ำกะทิเนี่ยลดลงไปครึ่งนึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ น้ำกะทิค่อนข้างจะงวดแล้ว เราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ เราก็ใส่ข้าวเหนียวที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ ข้าวเหนียวเราจะเอาไปซาวล้างทำความสะอาดก่อน หลังจากนั้นก็แช่น้ำไว้ประมาณสองชั่วโมงค่ะ ผัดข้าวเหนียวกับน้ำกะทิได้เลยค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ปรุงนะคะ ยังไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือเข้าไปค่ะ เรารอให้ข้าวเหนียวเนี่ย ดูดซับน้ำกะทิ ให้ขึ้นฟูก่อน ถ้าเราใส่น้ำตาลเข้าไปตอนนี้เลยจะทำให้น้ำตาลเนี่ยเข้าไปรัดข้าวเหนียวนะคะ ถ้าน้ำตาลรัดข้าวเหนียวแล้วเวลานึ่งเนี่ยนึ่งยังไงก็ไม่สุกค่ะทุกคน เราจะต้องผัดข้าวให้สุกไปประมาณหนึ่งก่อนนะคะ ค่ะทุกคนเราก็ผัดข้าวเหนียวกับน้ำกะทินะคะ จนแห้งแบบนี้แล้ว เราจะมาใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือลงไปได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป สามร้อย กรัมค่ะ ต่อข้าวเหนียว สองกิโลนะคะ แล้วก็ผัดน้ำตาล ให้เข้ากับข้าวเหนียวก่อนค่ะ ข้าวเหนียวจะได้ไม่ติดก้นกระทะค่ะ น้ำตาลละลายไปบางส่วนแล้วเราก็ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือสองช้อนโต๊ะนะคะ ผัดต่อเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะน้ำตาลแล้วก็เกลือเนี่ยละลายเข้ากันดีกับข้าวเหนียวแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่ภาชนะพักไว้ให้เย็นค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
หลังจากที่เราพักข้าวเหนียวผัดจนเย็นแล้วนะคะ หน้าตาของข้าวเหนียวก็จะเซ็ตตัวประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานำไปห่อข้าวต้มมัดกันเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือหน้าตาของข้าวต้มมัดนะคะ ที่เราได้ทำการห่อแล้วก็นำไปนึ่งจนสุกแล้วค่ะ เราก็แกะดูหน้าตาของข้าวเหนียวที่เราผัดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เรามาดูกันว่าข้าวเหนียวที่เราผัดหลังจากนึ่งไปแล้วเนี่ย หน้าตาจะเป็นอย่างไรค่ะ ข้าวต้มมัดวันนี้นะคะ เราเป็นข้าวต้มมัดไส้กล้วยค่ะทุกคน แกะออกมาแล้วค่ะ ข้าวเหนียวของเราก็จะมันเงา รสชาติจะออกหวานเค็มพอดีนะคะ กะทิที่เราใช้เป็นหัวกะทิเข้มข้นเลยค่ะ เราก็ใช้ช้อนตักข้าวเหนียวเพื่อชิมข้าวต้มมัดกันค่ะ เห็นไหมคะว่าเวลาที่นึ่งแล้วอ่ะ ข้าวจะสุกพอดีนะคะ ไม่แฉะไม่เละเกินไปค่ะ ข้าวเหนียวก็จะเซ็ตตัวน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ลองนำไปทำตามกันได้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ